นี่จ้า ไข่จักจั่น 100 ได้ส่ำนี้ละจ้านี่
<laughs>
เอา เอาเบิ่งดูน่ะ เอา จี้เบิ่งดู มันสิแซ่บ มันสิมันคือจั่งคนว่าบ่
เสียงคือเพิ่นบ่ เอาใส่หลายๆ เนี่ย
ใส่หลายๆ เนี่ย ใส่อีกสองสามตัวพุ้นน่ะ
เอาสามตัว
หกตัว สามตัวแล้วบ่นี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
เทื่อแรกบ่จ้านี่
นี่ล่ะครั้งแรก ข้อยกินแล้วสิบ่ซักบับๆ ซะบ่
มันเหลืองย้อนหยัง
แน่
เหลืองย้อนไข่หรือเหลืองย้อนมืออยู่
ไข่เด้อนี่น่ะ ไข่มันพุ้นน่ะ นี่
มันมัน
เดี๋ยวนี้หุย พี่น้อง ขอซิมก่อนเด้อ หอม
หอมอยู่บ่
หอม หอมคือหยังเนาะ คือเนยแหม
หอมคือเนยติ
แม่น พี่น้องแซ่บๆ เนี่ย
ใส่อีกแน่
อุ้ย หอมอีหลีตู้
ใส่อีก
ตู้น้อยกินบ่ตู้น้อย ของแปลก
ของแปลกเนาะ
บ่เคยกินของแปลกนั่นเด้อ เกิดมาบ่เคยกินเด้อนี่เด้อ
100 ได้ฮอด 10 ตัวอยู่บ่ เนาะ
พี่น้องกิน แซ่บแซ่บ โอ้ย หอม
หอมติ
แซ่บ
จ้ะ
สุดยอด
100
อ๋อ
ส่ำนี้จ้ะ 100
เอาหน้าเอาไม่
จ้ะ